ครับผมสวัสดีครับ ครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับ เอ่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ นะครับ เอฟ ซี หมิงพันธุ์ข้าวนะครับแล้วก็ เอฟ ซี หมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายทุกท่านนะครับ ก็เนื่องจาก เอ่อเฟซผมโดนแฮ็กนะครับประมาณ สี่ห้า มื้อก่อนนะครับก็ ก่อนหน้าก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับก็คือ เอ่อลักษณะเหมือนกับ มื้อก่อนนะครับก็ได้ มา เอ่อ แฮ็กนะครับหรือว่า ดำเนินการทางเพจหมิงพันธุ์ข้าวนะครับนั่นก็คือ ส่งเอ่อเลขที่บัญชี นะครับให้ลูกค้านะครับ ให้โอนเงินให้นะครับซึ่งเขาจะรอจังหวะที่ผมคุยกับลูกค้านะครับแล้วก็ เอ่อพอลูกค้าขอเลขที่บัญชีปึ๊บเขาก็จะส่งไปพร้อมกับผมเลยนะครับนั่นก็คือ เอ่อกลุ่มมิจฉาชีพนะครับที่เขาเข้ามาแฮ็กข้อมูลนะครับทาง Facebook ผมแล้วก็เข้าไปในเพจหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับประมาณเก้าโมงกว่านะครับ เอ่อทางข้อความผมนะครับทาง Facebook นะครับได้มีการ อ่าจัดส่งข้อความนะครับซึ่งผมบ่ได้ส่งแล้วก็เข้าเบิ่งบ่ได้ นะครับนั่นก็คือแสดงว่ามี คนมาแอบอ้างใช้ Facebook ผมนะครับไป ไปเข้านะครับแล้วก็เพื่อจะหวัง เอ่อผลประโยชน์อื่นใดก็บ่รู้นะครับ ผมก็เลย อยากจะเฮ็ดคลิปนี้นะครับแจ้งเตือนนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ เอฟ ซี หมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายแล้วก็อ่า เอฟ ซี แฟนเพจหมิงพันธุ์ข้าวนะครับว่า นะครับ เอ่อถ้าหากมีการนะครับให้โอนเงินหรือติดต่อยืมเงินขอเงิน นะครับเกี่ยวแก่กับธุรกรรมทางการเงินนะครับ อ่าพี่น้องบ่ต้องโอนนะครับบ่ต้องโอนบ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับ ครับบ่ต้องโอนบ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับนั่นคือเขาแฮ็กเฟซผม นะครับเพจผมนะครับเพื่อจะไปหลอกเอาเงินพี่น้องหลอกเอาเงินอ่า เอฟ ซี นะครับแล้วก็ เพื่อนพ้องน้องพี่ใน Facebook แล้วก็ในเพจหมิงพันธุ์ข้าวนะครับผมกำลัง จะไปลงบันทึกประจำวันนะครับไปแจ้งความไว้นะครับเพื่อเอ่อบ่ให้เกิด ความเสียหายกันก็เลยต้องอัดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ครับก็แจ้งบอก เอ่อกล่าวนะครับ เอ่อทุกๆท่านนะครับว่า เฟซผมโดนแฮ็กนะครับทั้ง Facebook และก็เพจ นะครับก็ บ่ต้องโอนเงินนะครับทุกกรณีนะครับ บ่ว่าสิอิหยังก็ตามนะครับไผทักหรือไผนั่นก็ตามนะครับ ห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะครับว่าสิยืมเงินหรือว่าให้จองเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับหรือว่าเอ่ออยากได้พันธุ์ข้าวให้โอนเงินมานะครับก็ขออนุญาตใช้คลิปนี้ แจ้งทั้ง Facebook ส่วนตัวและก็เพจ เอ่อหมิงพันธุ์ข้าวนะครับว่า เอ่ ห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะครับ บ่ว่าสิโทรมายืมเงิน หรือว่า เอ่อ ให้โอนเงินนะครับ ขออนุญาตแจ้งเลยครับเด้อนะครับ เพื่อบ่ให้เกิดความเสียหายนะครับ เพื่อบ่ให้เป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับ เพราะว่ามันเข้ามาแฮ็กผมประมาณวันศุกร์นะครับ ผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ มื้อนี้วันจันทร์นะครับ ผมเองก็กำลังจะไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ เพื่อบ่ให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งนะครับ เดี๋ยวจะทำการ เอ่อ แก้ไขหรือว่านี่ก็จะลบถิ่มไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอันตรายนะครับ เสี่ยงนะครับ แล้วก็การสูญเสีย แล้วก็ เอ่อ จะมีเรื่องมีราวกันนะครับ เป็นภัยสังคมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือซุมแฮกนะครับ หากินนะครับ ก็คือรวมๆแล้วเป็นมิจฉาชีพนะครับ ขออนุญาตแจ้งนะครับ แจ้งไปยัง เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านนะครับ ทั้งหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกนะครับ ก็คือ เอ่อ บ่ต้องโอนเงินนะครับ บ่ต้องเฮ็ดธุรกรรมทางการเงินนะครับ ถ้ามีหยังก็โทรมาหาผมอย่างเดียวนะครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า บ่ว่าสิเป็นสอบถามเรื่องเมล็ดพันธุ์หรือว่าโน่นนี่นั่นนะครับ ทุกอย่างนะครับ ขออนุญาตแจ้งเตือนนะครับ ทุกคนทุกท่านประมาณนี้นะครับ ว่าเฟซผมถูกแฮ็กแล้วก็ เอ่อ <coughs> มันกำลังเริ่มดำเนินการสองอย่างนะครับ หนึ่งทางเพจก็จะส่งบัญชีไปให้ลูกค้าโอนเงินนะครับ สองก็มื้อนี้มา เอ่อ เอาหน้าข้อความนะครับ เมสเสจของ Facebook นะครับ ส่งจักมันส่งไปหาไผนะครับ ก็คือเขาเบิ่งบ่ได้นะครับ แต่ว่ามันขึ้นว่าข้อความกำลังส่งสินะครับ มันประมาณเก้าโมงกว่านะครับ ซึ่งผมเองก็ตอนนี้กำลัง เอ่อ จะไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ ว่า Facebook ถูกแฮ็กนะครับ ก็นี่คลิปนี้ขออนุญาตแจ้งเตือนทุกๆท่านนะครับ ว่าเฟซถูกแฮ็ก เพจถูกแฮ็กนะครับ ห้ามโอนเงินเด็ดขาดทุกกรณีนะครับ แจ้งเตือนนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันเป็นกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ ท่านท่านใดโอนเงินไปแล้วนะครับ หรือโน่นนี่นั่นแล้วนะครับ ผมเองก็จะบ่สามารถรับผิดชอบได้นะครับ ครับ ขออนุญาตแจ้งเตือนนะครับ ว่าห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะครับ ผมบ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ สำหรับ เอ่อ สิ่งที่มันเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตแจ้งเตือนนะครับ วันนี้วันที่ เอ่อ สิบหก นะครับ ธันวาหกเจ็ด นะครับ ครับผม สวัสดีครับ